สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้นะฮะมีรถสวยๆคันนี้นะฮะมาให้รับชมนะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับ คันนี้ตัวท็อปเลยนะฮะ Hi-Lander Cab นะครับ 1.9Z Prestige นะครับ คันนี้ตัวท็อปใหม่ๆ เอี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นรถเกียร์กระปุกนะฮะปี 2019 คันนี้ไมล์นะครับ เลขไมล์ที่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับ คุ้มๆเลยนะฮะในราคาเพียง 529,000 บาทนะฮะโอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวไปชมเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับ สำหรับไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้นะฮะมีไฟ Daytime Running Light นะฮะเป็นรูปตัว L แบบนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ สวยๆ งามๆนะฮะไฟใส่กิ้งนะครับ กันชนหน้าเส้นกระจังหน้านะครับ เส้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ โครเมียมนะฮะเงางามนะครับ สวยงามนะครับ D-Max คันนี้นะฮะ 1.9Z นะครับ Prestige นะฮะ ในกันชนนะครับมีไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วนะครับ2ด้านเลยนะฮะพร้อมกับครอบไฟตัดหมอกโครเมียมแบบนี้เลยนะครับสวยๆงามๆเนาะ ด้านหน้านะครับเป็นรถสีดำเกียร์กระปุกนะฮะ งดงามนะครับคันนี้ราคาประหยัดด้วยนะฮะก็เดี๋ยวพาไปดูกันต่อในส่วนของล้อและยางนะครับ นะสำหรับล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับเป็นแม็กอิซูซุเลยนะครับขอบ 18 นะฮะคันนี้นะยางเป็นยางใหญ่ๆยกสูงแบบนี้นะครับสวยงามนะฮะสำหรับยางนะฮะเป็นยางติดรถมาจากศูนย์เลยนะครับเป็นยาง Bridgestone นะฮะปี 19 นะครับคันนี้ ยางตัวนี้เป็นยางปี 19 นะครับ สวยงามนะครับตัวล้อแม็กนะฮะสวยสมบูรณ์นะครับไม่ได้มีรอยถลอกขอบฟุตบาทอะไรมานะครับเอี่ยมๆเลยนะครับ ในส่วนของเบ้าโช้คและซุ้มล้อนะครับเดิมๆนะครับเบ้าโช้คสวยงาม นะฮะ รอยซีลเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนนะครับนี่เลย นะฮะรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ ไว้ใจสบายใจกันได้ในเรื่องนี้นะฮะเหลี่ยมสันของตัวรถเนี่ยนะคมชัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่มีรอยลักยงลักยิ้มนะครับสีรถเดิมๆนะครับ มาดูที่กระจกมองข้างกันบ้างนะฮะกระจกมองข้างครอบโครเมียมแบบนี้นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวมาติดมาด้านล่างแบบนี้ นะฮะสวยงามเลยนะครับมือเปิดโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีที่ การลอยนะครับการลอยก็เป็นโครเมียมของ D-Max เลยนะครับ All New กระจกทุกบานนะครับกระจกเดิมแท้ศูนย์นะครับกระจกเดิมแท้มาจากโรงงานนะครับกระจกโลโก้อีซูซุติดอยู่ครบถ้วนนะครับทุกบานติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะฮะบันไดข้างนะครับนี่นะฮะ ก็มีรอยเท้าบ้างนะฮะรอยเท้าของเซลล์นะฮะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็เป็นรอยเท้าของผมเองนะครับ <laughs> ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับมีรอยเท้านิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะฮะ นะฮะสีของตัวรถเรียบเนียนนะครับไม่มีร่องรอยนะฮะ ก็มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บงานให้นะครับตรงนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรเลยนะครับมาแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมาที่ด้านท้ายนะครับด้านท้าย นะฮะ ด้านท้ายนะครับโลโก้ Isuzu D-Max Z Prestige DDI ติดอยู่ครบถ้วนปกตินะครับกันชนสวยงามไม่มีรอยบุบรอยอะไร นะครับ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับมาพร้อมกับกล้องถอยแบบนี้นะครับ เปิดให้ดูนิดนึง แม็กไลเนอร์นะครับสวยๆงามๆนะฮะไม่มีรอยฉีกขาดนะฮะไม่มีรูอะไรนะครับหกหูนะครับคันนี้ สวยงามนะครับดูที่ฝากระโปรงท้ายกันก่อนนะครับโครงสร้างรถเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีรอยถอดรอยอะไรมานะครับ นี่เลย ลองกระบะนะครับ ให้ดูแบบละเอียดละเอียดกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจคันนี้เนาะรถปี 19 เกียร์กระปุกนะครับราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะฮะติดต่อผมมาได้โทรสอบถามกันเข้ามาเลยนะฮะ 0855366287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ก็ add ไลน์กันเข้ามาคุยดูนะครับคันนี้ผ่อนอยู่งวดละประมาณ 10,000 นะครับราคา 500,000 กว่าเนี่ยผ่อนอยู่ 10,000 นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในต่อนะครับเดี๋ยวแจ้งกันนิดนึงนะครับคันนี้นะฮะ Z Prestige นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless นะครับแบบนี้นะครับ มือเปิด Smart Entry นะครับกดปุ่มล็อกปุ่มล็อกได้จากตรงนี้ได้นะครับนี่เลย นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในต่อนะครับสวยงามนะครับด้านในของคันนี้นะฮะเปิดแคปให้ดูด้วยเลยทีเดียวนะครับ นะครับในส่วนของภายในนะฮะเบาะนะครับเริ่มที่เบาะก่อนนะเบาะจะเป็นสีน้ำตาลไหม้นะครับเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลไหม้สวยๆแบบนี้เลยนะครับงดงามนะครับเบาะงดงามนะ แผงประตูนะครับแผงประตูเป็นสีดำนะครับ ตัวแผงประตูหลักๆนะครับเป็นวัสดุขึ้นรูปนะครับตกแต่งด้วยที่พักแขนนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลไหม้แบบนี้นะครับสวยงามนะครับดีไซน์รถสวยงามนะครับแล้วก็มีแถบที่เป็นสีดำเมทัลลิกตกแต่งไปด้วยนะฮะก็เป็นดีไซน์ของทาง D-Max อยู่แล้วนะครับปกตินะครับมือเปิดโครเมียมนะครับกระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ central lock นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับและพับไฟฟ้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับเนื่องจากเป็น กุญแจสมา keyless แล้วนะฮะก็มีปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็ กดปุ่ม push start เครื่องยนต์ติดนะประมาณนี้เลยนะครับหัวเกียร์เดิมๆนะครับดูที่พวงมาลัยก่อน พวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานนะครับพวงมาลัยอีซูซุนะครับร่องรอยของการใช้งานแทบจะไม่มีให้เห็นนะครับการสึกหรอถลอกอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับพวงมาลัยหนังนะครับ มีตะเข็บเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับทั้งสองฝั่งนะฮะฝั่งซ้ายนะครับเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียง ทางด้านนี้นะฮะปรับเสียงลดเสียงรับสายวางสายอะไรตรงนี้ได้หมดแล้วนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะด้านขวานะครับเป็น cruise control นะครับเป็น cruise control จากตรงนี้ได้นะครับ สวยงามนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ multifunction ทั้งสองฝั่งนะครับมาดูกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอตรงนี้นะฮะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับ นะกล้องถอยอะไรก็อยู่จากตรงนี้นะครับ สามารถปรับมีปุ่มให้ปรับจากตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ปรับจากคุณ multifunction ได้นะครับระบบแอร์นะครับเป็นระบบอนาล็อกปกตินะครับตรงนี้นะปรับ4ระดับนะครับแอร์นะฮะเกียร์นะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับ6 speed นะครับหัวเกียร์หนังเดิมจากโรงงานนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของชุดต่างๆ ฟังก์ชันด้านหน้าของคอนโซลก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับเนื้อของ control หลักๆนะครับก็สวยสมบูรณ์นะฮะไม่ได้มีรอยฉีกขาดอะไรนะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะครับคันนี้ไมล์แค่ 80,000 นะครับไมล์แค่ 80,000 ราคา 529,000 นะครับที่ผมแจ้งนะครับรายละเอียดตัวรถจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้วยนะฮะเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงนะครับเหยียบคลัตช์นะครับกดปุ่มนะฮะกุญแจต้องอยู่ในรถนะครับเป็น smart keyless เครื่องยนต์ติดนะครับปกติดีนะฮะหน้าจอ MID นะครับหน้าจอหน้าปัด MID นะครับนี่นะครับไมล์ 80,000 โลนะครับตรงนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับไมล์ 80,000 ไมล์ 80,000 โลเคลียร์นะครับเช็คเกียร์ก่อนสักครู่โอเค วางเรียบร้อย ดูที่หน้าจอนะครับหน้าจอ เรา เป็นหน้าจอทัชนะครับปกติดีกล้องหลังนะครับเดี๋ยวให้ดู ใส่เกียร์ถอยนะครับกล้องหลังปกตินะครับนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของภายในตัวรถก็จะประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังแคปนิดนึงนะครับก่อนจะพา ไปชมในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะด้านหลังนะครับกว้างขวางนะฮะกว้างขวางก็กว้างสำหรับรถ Smart Cab นะครับ Space Cab คันนี้นะฮะ Isuzu ก็เรียก Space Cab นะครับก็กว้างขวางดีนะครับ ถึงจะไม่เท่า4ประตูนะฮะแต่ก็คือปกติดีนะครับด้านหลังนะฮะ เบาะหนังนะครับสีดำนะครับสวยสมบูรณ์ไม่ได้มีรอยฉีกขาดอะไร นะครับนี่ให้เห็นกันชัดๆนะฮะ ในส่วนของที่พักนะฮะที่พิงหลังนะครับเป็นผ้านะครับเป็นผ้านิ่มๆนะครับ นะฮะในส่วนของต่อไปนะครับหลังคานะครับ ก็สวยนะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดอะไรนะฮะตรงนี้นะฮะมีรอยยันตรงนี้เราลบได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับเบาะหนังผมชอบมากเลยนะสีน้ำตาลไหม้เนี่ยมันสวยดูแบบ ไฮโซนะฮะมันดูไฮโซนิดนึงนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์ห้องเครื่องด้านหน้าดีกว่านะครับว่า สวยสมบูรณ์ขนาดไหนนะฮะ ไปเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ในส่วนของด้านหน้า เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์อะไรนะฮะแล้วก็โครงสร้างด้านหน้าตัวรถนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นะครับ Isuzu นะครับ DDI นะครับเครื่องยนต์นะฮะเป็น 1.9 ลิตรนะครับ4สูบนะครับคันนี้นะฮะก็เป็นตัวท็อปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะดูเครื่องยนต์นะฮะสวยสะอาดนะครับห้องเครื่องไม่มีคราบไหลเยิ้มของน้ำมันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลย นะครับสวยงามสวยสมบูรณ์นะครับมาดูที่ฝากระโปรงก่อนนะครับฝากระโปรงด้านหน้านะครับหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตไม่เคยขยับเม็ดอาร์คยังอยู่ปกติดีนะครับสติกเกอร์นะฮะอยู่ครบถ้วนนะครับไม่ได้มีลอกนะครับสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนเลยนะฮะซีลนะครับซีลเล็บจิกเข้าอยู่นะครับเป็นรอยเล็บเลยนะครับตรงนี้ เคลียร์กันไปนะฮะเคลียร์กันไปเลยนะฮะหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับแก้มขวาไล่ไปนะครับ นะฮะเบรก ABS นะครับคันนี้นะฮะดิสล็อกดิสคู่หน้านะครับหลังดำนะครับ คานขวาไปนะฮะเม็ดอาร์คคมคมกลมกลมกันแบบนี้นะฮะเห็นรถเดิมๆนะครับคานหน้านะครับนะฮะ ตรงนี้เลยเคลียร์เลยนะฮะเคลียร์เลยนะฮะหัวน็อตแต่ละอันนี้ไม่เคยขยับนะครับนี่ นะครับ นะฮะอยู่ครบถ้วนนะครับแผ่นพงแผ่นเพจ นะฮะสวยฮะสวยเดิมจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะฮะ D-Max นะครับคันนี้ฝากพี่ๆกันไว้อีกรอบหนึ่งนะครับคันนี้ Isuzu D-Max นะฮะ Hi-Lander Cab นะครับ นะฮะเป็นตัว 1.9Z Prestige นะครับก็เป็นตัวท็อปนะฮะปี 2019 นะครับเกียร์ manual นะฮะหรือเกียร์กระปุกนั่นเองนะครับก็ฝากไว้นะฮะพี่ๆท่านไหนที่สนใจรถกระบะยกสูงแบบนี้ไว้ใช้นะครับสวยๆดุๆแบบนี้นะฮะดุดันไม่เกรงใจใครนะครับก็คันนี้เลยตอบโจทย์นะครับราคา 529,000 บาทนะครับจัดได้ฟรีดาวได้นะครับจัดได้เต็มนะครับฟรีดาวได้เลยออกรถ0 บาทนะครับไม่ต้องควักเงินสักบาทออกรถนะฮะขอแค่มีใจนะครับติดต่อผมมาได้เลยนะฮะ 66287 นะครับผมบิวเพชรยนต์นะครับยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูได้นะครับนะฮะลองคุยกันดูนะฮะหาแนวทางการไปต่อนะครับแต่ละเคสแต่ละเคสนะครับก็ติดต่อกันเข้ามานะฮะ529,000นะครับฝากกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้นะฮะยังไงเดี๋ยวผมขอตัวลากันไปก่อนด้วยคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะฮะก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็จะกราบขอบพระคุณอย่างมากนะครับสำหรับการติดตามของพี่ๆทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ